เช็คนะ มีไข้ไหมพ่อมีไข้ไหมฟุกอะไรอะเช็คมีไข้ไหมคุณหมอ คุณหมอชวนานอ้าว
ปัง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 
มันไม่ใช่ปืนอ้าว
ปัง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 
เป็นเรื่องสนุกไปเลยเว้ย
ปังปังปัง
โอ้ยเวียนหัวแล้ว
ปัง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 
ไปวัดไข้เลยดิ
วัดไข้แน่นอนนะแม่ไม่สบายเลย
ทำยังไง อื
แม่มีไข้ไหมแม่มีไข้ไหม
ม มีไข้ไหมฟุก
ไม่มี
ไม่มี น้องฟุกมีไข้ไหม
อะไรจริงไหมฟุกดิ
ไหม
โอ้ครับ
ผ่านไหม
เรียบ
ปัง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 
ดูมาวัดไข้ก่อนดิมาวัดไข้หน่อย
วัดไข้แม่หน่อย
มีไหมมีไหมคุณหมอ
โอ้โหวัดคุณหมอวัดแรงจังเลย
เอาเอาเอาวัดว่าแต่วัดไข้น้องเนี่ยน้องมีไหม
ไม่มี
วัดไข้หมาดิหมามีไข้ไหม วัดไข้หมาดิเอาหมาขึ้นมา เอาหมาขึ้นมา วัดไข้หมาดิหมามีไข้ไหม มีไหม
ไม่มี
ไม่มี อ่ะแม่มีไหม
แม่ไม่
ฮะ
ปัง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 
วัดไข้คุณหมาหน่อย คุณหมอ คุณหมามีไข้ไหม เอาหมาออกมาข้างนอกเร็ว โอ้ตีเคาะอย่างนี้หมาก็ตายดิไหนดูหมาดิ เอาหมาขึ้นมาลุกให้หมาลุกขึ้นมา